สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมบูมนะครับ ช่อง BoomNing Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา inbox ผมจะมา unbox นะครับผม iPhone 12 1 ความจุ 128 กิกนะครับ สีดำนะครับ รับเครื่องมาสดร้อนๆเลยครับวันนี้ เป็นล็อตแรกที่จอง ของวันเปิดตัวนะครับ ของ DTAC ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็ นัดรับเครื่องวันนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ โอเค แล้วก็ unbox ว่ามีอะไรบ้างในเครื่องในกล่องครับ แล้วก็ผมจะมาอธิบายโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่า ที่มาที่ไปแล้วก็ความคุ้มค่า ของการติดโปรโมชั่นในครั้งนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม เตรียมติดตามรับชมรับฟังได้แล้วครับ โอเคครับผมวันนี้ ผมจะมา unbox นะครับ iPhone 12 ความจุ 128 กิกนะครับ ตัวธรรมดานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรา ชมข้างในกันครับว่ามีอะไรให้มาบ้างครับ โอเค ตัวเครื่องนี้คือผมเปิดไว้เนาะ โอเค ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ เป็น สีดำนะครับ iPhone 12 นะครับ 128 กิกเนาะความจุ แล้วก็ จะมีสายชาร์จนะครับ เป็นType C to Lightning นะครับ ความยาวประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ คู่มือนะครับผมที่เราอ่านกันเป็นประจำนะครับผม โอเค นี่ก็จะบอกประเทศที่ โอเค ประเทศที่ดีไซน์นะครับ แล้วก็ จะมี เข็มจิ้มซิมนะครับ มีสติกเกอร์นะครับ มีคู่มือภาษาไทย แล้วก็คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ การ เคลมในเงื่อนไขต่างๆนะครับ สามารถมาดูได้ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ใบรับรองจากกสทช.นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องสักเล็กน้อยนะครับผม ตัวเครื่องนะครับ ก็คือ เว็บแรกที่ผมเห็นนะครับ เมื่อเทียบกับ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ รู้สึกว่า จอเนี่ยดีมากเลยนะครับ ที่เปลี่ยนจากจอ LCD ธรรมดานะครับ เป็นจอ OLED แล้วนะครับ ในรุ่นนี้ ถือว่า ถ้าใครจะเปลี่ยนจาก iPhone เจนเก่าๆ มาเป็นตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยครับผม ว่าจอค่อนข้างสวยมากนะครับ ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่ากล้องผมอาจจะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น โอเค แต่ว่า โดยรวมคือสีแจ่มมาก อันนี้คือเปิดแสงสุดเลยนะครับ เปิดแสงสุดเลย ก็คือแบบสว่างมากครับ รู้สึกแบบสว่างกว่า เจนเก่าๆเล็กน้อย ก็ถือว่ารวดเร็ว ครับ โอเค ตามนี้นะครับ ก็ กล้องก็ ต้องเทสไหม สักหน่อยหนึ่ง ครับ อันนี้ โอเค ตามนี้นะครับผมการ unbox นะครับ ดูตัวเครื่องคร่าวๆอีกสักรอบหนึ่งครับ นี่คือติดฟิล์ม เรียบร้อยนะครับ สีดำนะครับ เป็นสีที่ ขายดี โอเคครับผมเราก็รู้อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับนี่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับที่ได้พาชมไปครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ อะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือซื้อเองเนาะ แต่ว่าน้องก็คือเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับของ DTAC นะครับ ก็คือแลกซื้อเครื่องกับ DTAC ครับลด แลกซื้อตัวนี้ภายราคา50 บาทนะครับ จากราคาเต็ม690เนาะ โอเคครับ
ครับผมต่อไป เราจะมาอธิบายนะครับว่า เครื่องติดโปรเนี่ยที่ในคลิปบอกว่า 27,300 บาทเนาะมันมาจากไหนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเนี่ยนะครับ iPhone ที่เรารีวิวunbox เนาะก็คือ iPhone 12 128 กิกนะครับ ติดศูนย์ติดราคาเป็นของศูนย์ DTAC นะครับ ราคาเต็มของสเปคนี้นะครับก็อยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ พอติดโปรปุ๊บราคาเครื่องเนี่ยจะลดเหลือ 27,300 บาท แล้วก็ประหยัดไปนะครับ 4,600 บาทนะครับ แต่ว่าเราจะจ่ายจริงวันรับเครื่องอยู่ที่ 28,905 บาทนะครับ เดี๋ยวอธิบายว่ามันยังไงนะครับ ก็คือโปรที่เจ้าของเครื่องได้เลือกใช้นะครับ เป็นโปรตัวต่ำสุดเลยนะครับ แล้วก็คือโปร699 บาท ยังไม่รวมแวตนะครับ จะได้เน็ต 20 กิก โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 300 นาที ครับ แล้วก็มีค่าจ่ายล่วงหน้า 1,500 บาทนะครับ แล้วก็โดน เก็บไปบวกรวมแวตเข้าไปเป็น 1,605 บาทนะครับ โอเค ทีนี้วันรับเครื่องมันก็เลยกลายเป็น 27,300 บาท รวมกับจ่ายล่วงหน้านะครับ 1,500 รวมแวตก็คือบวก 1,605 บาท รวมเป็นวันรับเครื่องเราต้องจ่ายเงิน 28,905 บาทนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือ ราคานะครับ แล้วก็ไอตัว 1,500 รวมแวตเนี่ย มันจะเอาไปเฉลี่ยคืน 10 เดือน
10 เดือนแรกนะครับ ก็คือคืนเดือนละ150 บาท จะไปตัดออกจาก699นะครับ เหลือ549 บาทนะครับ ยังไม่รวมแบบ โอเค ทีนี้ผมจะมาดูจุดคุ้มทุนนะครับ ของการติดโปรนี้นะครับ ใน 1 ปีเนี่ย เราต้องจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ ก็คือ 27,300 บวกกับล่วงหน้า ตัวนี้นะครับ 1605 นะครับ บวกกับไอตัวเนี้ยคือมันจะมาจากเดี๋ยวผมกด มันจะมาจาก 699 นะครับ ลบด้วย 150 นะครับ เป็น 549 บาท รวมแวต แล้วก็ 10 เดือนนะครับ มันจะเป็น 5,875 บาทนะครับ แล้วก็บวกด้วยเดือน 11 กับเดือน 12 นะครับ ก็คือ 699 รวมแวต 2 เดือนนะครับ 1,496 บาทนะครับ โอเค ทีนี้ทั้งหมด ทั้งมวลรวมกัน เราต้องจ่ายทั้งหมด 36,276 บาท ฟังดูเหมือนยอดมันจะเยอะนะครับ โอเค เรามาดูกันว่า 36,276 บาท ลบด้วย ค่าเครื่องเดิมๆเนี่ย ถ้าเราซื้อแบบเดิมๆเนี่ย 31,900 แสดงว่าเราต้องจ่ายมากกว่าเดิมเนี่ย 4,376 บาท แต่ว่าอย่าลืมว่า 4,376 บาทเนี่ย มันก็คือค่าเน็ตนั่นแหละ 20 กิกกับโทร 300 นาที 1 ปีที่เราจะได้จาก DTAC นะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อนๆก็ลอง พิจารณาดูว่าคุ้มสำหรับเราไหม หรือเราจะ ขยับไปโปรที่สูงกว่านี้มันก็จะได้ส่วนอัตรา ลดเครื่องที่เยอะกว่า 4,600 นะครับ มันก็จะเป็นขั้นบันไดไป ครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับผม จบไปแล้วนะครับ ในการ unbox รีวิวเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อธิบายความ คุ้มค่าในการติดโปรในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่า จะเลือกแบบไหนนะครับ เลือกแบบติดโปร จะติดโปรเท่านี้ ติดโปรสูงกว่านี้ได้ลดค่าเครื่องลง หรือว่าจะเลือกแบบเครื่องเปล่า ก็สุดแท้แต่เพื่อนๆเลยครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผม แนวคิดที่ผมอธิบายไปว่าความคุ้มทุนนะครับ อันนี้ผมเอามาจากประสบการณ์นะครับ ที่ผมเคยใช้โทรศัพท์มา เพื่อนๆอาจจะมี บางจุดที่มันคิดไม่เหมือนผมว่าอ่ะ มันจะคุ้มกว่ากันตรงนั้นตรงนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ถูกต้องสัก 100% เอาเป็นแนวทางนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติเรารูดบัตรเครดิต มันก็จะได้ส่วนลดลงไปอีกนะครับ อาจจะได้เป็น 2% หรือ 3% แล้วแต่โปรโมชั่นในการร่วมบัตรเครดิตของร้านนั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆรูดเครื่องเปล่าได้เต็มก็จะลดเหมือนกัน ยังไงก็ ลองพิจารณาดูครับผม โอเค สุดท้ายนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปดีๆ สนุกๆ มีสาระนิดหน่อยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบนี้ต่อไปครับผม สวัสดีครับ